เจ็ดนาฬิกาสามนาทีนะครับต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเข้มสุดสัปดาห์ครับวันนี้เราพบกันเช้าวันเสาร์ที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็อีกสองวันครับจะถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนวันดีเดย์วันคิกออฟสำหรับเรื่องของการฉีดวัคซีนครั้งใหญ่นะครับทั่วทั้งประเทศ ซึ่งก็รวมทั้งกลุ่มที่ไปลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมนะครับอายุเกินกว่าหกสิบปีรวมไปจะก็ตั้งถึงเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนะฮะซึ่งเป็นโรคกลุ่มเสี่ยงนะฮะก็จะ เริ่มดีเดย์กันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับท่ามกลางการเตรียมการเรื่องความพร้อมของวัคซงวัคซีนนะครับที่จะนำมาใช้ในการฉีดปูพรมทั่วทั้งประเทศหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็รับมอบนะครับแอสตร้าเซเนกานะครับวัคซีนที่ผลิต จากบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทย ส่งมอบให้กับแอสตร้าเซเนกาประเทศไทยแล้วก็เมื่อวานนี้แอสตร้าเซเนกาประเทศไทยก็ส่งมอบให้กับทางรัฐบาลไทยผ่านทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ รวมแล้วตอนนี้แอสตร้าเซเนกานี่ส่งมอบให้กับทางรัฐบาลแล้วสองล้านกับอีก สี่หมื่น โดสนะฮะ ก็จะมีการกระจายไปยังจังหวัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมการสำหรับการฉีดในวันที่เจ็ดมิถุนายนหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย สองแสนสี่หมื่น โดสก็มีการส่งกระจายไปยังห้าสิบแปดจังหวัดจังหวัดละ สามพันหกร้อย โดสนะฮะ วันนี้อุณหภูมิในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลร้อนแต่เช้าเลยครับท่านฟังครับ ยี่สิบแปดองศาเซลเซียสนะฮะ ก็ดูดูแล้วเนี่ยวันนี้ฝนฟ้าจะเท่าที่ตรวจสอบจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็มีตกบ้างประปรายนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยจะร้อนอบอ้าวนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า ทั่วทุกภาคของประเทศไทยก็ว่าได้ครับสภาพอากาศเนี่ยจะร้อนร้อนอบอ้าวนะครับบางพื้นที่เนี่ยจะร้อนถึงสามสิบเก้าองศาเซลเซียสนะฮะ ส่วนฝนเนี่ยแม้ว่าทางมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดปกคลุมอันดามันประเทศไทยอยู่ก็ตามทีนะครับ แล้วก็จะมีการเกิดฟ้าฝนนะฝนฟ้าคะนองกระจายลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่เนี่ย แต่ว่าดูๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเนี่ย สูงสุดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นเองครับ ในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือตอนบนนะฮะภาคอีสานก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อันนี้กระจายทั้งอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างนะฮะภาคกลางนี่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ภาคตะวันออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาหน่อย ส่วนภาคใต้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและกรุงเทพมหานครนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครวันนี้ อาจจะมีฝนฟ้าบ้างแต่ว่าสิ่งที่คนกรุงเทพและปริมณฑลได้เจอแน่ๆก็คือสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นสภาพของอุณหภูมิเรื่องความร้อนเรื่องฟ้าฝนนะครับแม้ว่าเราจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วแต่ว่าสภาพอากาศโดยทั่วไปก็ยังร้อนกันอยู่นะฮะ อ่ะก็ตระเตรียมไว้ในการที่จะรับมือสภาพอุณหภูมิที่ยังแปรปรวนกันอยู่นะครับ ไปดูข่าวคราวบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ครับ ก็ยังเกาะติดกับเรื่องของการเตรียมพร้อมเรื่องสถานการณ์ การเตรียมทั้งเรื่องของวัคซีนที่จะใช้ฉีดป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่เจ็ดมิถุนายนนะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชนโดยทั่วไปด้วยนะครับไปไล่เรียงกันดูนะครับไปเริ่มจากข่าวสดก่อนก็แล้วกันครับข่าวสดนี่ข่าวนำแอสตรา สองจุดศูนย์สี่ ล้านโดสก็คือ สองล้านสี่หมื่น โดสพร้อมฉีด อนุทินฟุ้งม้าเจ็ดตัวครับคำว่าม้าเจ็ดตัวเนี่ยก็หมายถึงว่า น่าจะมีวัคซีนให้เลือกในประเทศไทยถึงเจ็ดยี่ห้อนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีการพูดเปรียบเปรยประชดประชันเปรียบเปรียบเทียบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วแต่จะขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคนแต่ละฝ่ายที่บอกว่าแทงม้าตัวเดียวนะฮะแต่ว่าคุณอนุทินเมื่อวานนี้นะฮะ ระหว่างที่ไปรับมอบแอสตราเซเนกานะครับจากทางแอสตราเซเนกาประเทศไทยก็พูดถึงเรื่องวัคซีนนะครับ อนุทินฟุ้งม้าเจ็ดตัวไฟเซอร์จอห์นสันต่อคิวตั้งเป้ามิถุนาสิบล้านเข็มกทมจับตาห้างดังเสี่ยงชลบุรีพบเคสโรงงานน้ำแข็ง ป่วยรายวัน สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ดับ สามสิบเอ็ด นะฮะนี่คือยอดของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่และยอดผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ตายไปอีกสามสิบเอ็ดคนนะครับติดเชื้อรายใหม่ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน ข่าวสดบอกว่าสธ.ยันพร้อมฉีดเจ็ดมิถุนาทั่วประเทศไม่เลื่อนแน่เผยมีวัคซีนแล้ว สามจุดห้าสี่ ล้านโดสนะครับแอสตรา สอง จุดศูนย์สี่ ล้านโดสนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูในรายละเอียดเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านก็พูดถึงจำนวนวัคซีน ที่มีอยู่ในมือณขณะนี้และก็ท่านนับถึงสิ้นมิถุนายน จะมีเท่าไหร่นะฮะแล้วก็สิ้นมิถุนายนนี่แหละ ที่คุณหมอโอภาสนะครับก็มีการพูดถึงตัวเลขจำนวนวัคซีนที่จะมีการฉีดให้กับประชาชนคนไทยนะฮะเดี๋ยวไปไล่เรียงกันดูข่าวหน้าหนึ่งของข่าวสดเนี่ยก็มีภาพของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปรับมอบนะฮะวัคซีนแอสตร้าเซเนกาอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับก็มีการชูนิ้วโป้งนะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่าวัคซีนเนี่ยพร้อมแน่นอนสำหรับการกระจายฉีดทั่วทั้งประเทศนะฮะ ข่าวรองของข่าวสดนะครับเป็นเรื่องของลุงพลครับ ลุงพลบ้านกกอกนะฮะ ที่เรียกได้ว่าเป็นคนดังนะครับในช่วงหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าเกือบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นคนดัง จะบอกว่าเป็นคนดังเท่ากับเซเลบนะฮะ เป็นคนที่ปรากฏอยู่ในสื่อนะครับทั้งสื่อหลักสื่อออนไลน์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยฮะช่วงร่วมๆสองปีที่ผ่านมานี่ลุงพลนี่ดังมากนะครับดังขนาดเป็นศิลปินเพลงนะครับประกบกับจินตราภูลลาภคิดดูก็แล้วกันนะฮะเต่างอยใช่ไหมฮะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ถูกทาง ตำรวจเนี่ยนะครับก็มีการขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งก็ออกหมายจับสามข้อหานะฮะสุดท้ายก็รวบตัวลุงพลระหว่างที่เดินทางไปเพื่อที่จะมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ อ่า วี ไอ พี เลยเฮลิคอปเตอร์ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไปส่งที่มุกดาหารก็มีทัวร์ลงเหมือนกันนะครับบอกว่าแหมเหมือนกับผู้ต้องหา วี ไอ พี เลยนะครับนั่งเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับค่าใช้จ่ายค่าบินเนี่ยชั่วโมงละ แปดหมื่น นะฮะ เมื่อวานนี้ ลุงพลก็ได้รับการประกันตัวจากศาลแล้วนะครับ หลังจากที่ทางตำรวจนำตัวไปฝากขังต่อศาลมุกดาหารนะครับ ได้ประกันลุงพลสะอื้นคิดถึงหลาน ศาลห้ามยุ่งเหยิงพยาน ให้ผู้ใหญ่บ้านกำกับดูแลทนายหึ่มฟ้องกับตำรวจทนายนี่ก็น่าจะหมายถึงทนายตั้มนะครับสิทธาเบี้ยบังเกิดซึ่งเป็นทนายความให้กับ ลุงพลเนี่ยนะฮะแม่ชมพู่ขอจนทคุ้มกันนะฮะ ข่าวสดบอกว่าศาลให้ประกันตัวลุงพลระหว่างสอบสวนคดีน้องชมพู่สั่งห้ามยุ่งเหยิงพยานหลักฐานแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้กำกับดูแลนะฮะ หน้าหนึ่งนี้ก็มีภาพของลุงพลนะครับ ระหว่างหลังจากได้รับการประกันตัวนะครับก็ยกมือไหว้นะฮะทั้งเข้าใจว่าแฟนคลับกองเชียร์สื่อมวลชนนะฮะ ที่ มารอทำข่าวนะฮะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อครับท่านฟังครับลุงพลเนี่ยแฟนคลับแกเยอะแล้วก็หนาแน่นมากเลยนะฮะ เมื่อวานนี้ ทางทนายตั้มเนี่ยบอกว่า นำเงินสดเตรียมไว้ถึงห้าแสนนะครับแล้วก็ยังมีโฉนดที่ดินสองแปลงครับมูลค่ารวมกันเนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับอันนี้ไม่ใช่ที่ดินของลุงพลนะไม่ใช่โฉนดที่ดินของลุงพลนะ เห็นข่าวบอกว่าเป็นโฉนดที่ดินของแฟนคลับครับของ เอฟ ซี ของลุงพลนะนำมามอบให้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการขอยื่นประกันตัวลุงพลครับโอ้โหนี่ฮะเรียกว่าแฟนคลับนี่ก็ยังเหนียวแน่นมากเลยนะครับสำหรับลุงพลนะแต่ว่าการเป็นแฟนคลับก็เป็นได้ครับจะเชียร์ใครอะไรยังไงก็เชียร์ได้นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ เมื่อกระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นนะฮะ คำพิจารณาตัดสินของศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยก็ต้องถือได้ว่าเป็น เป็นท้าวมณีวราชนะฮะก็ต้องเคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับจะไปวิพากษ์วิจารณ์จะไปโจมตีถ้าไม่ในเชิงวิชาการเนี่ยก็ระวังนะครับจะหมิ่นอำนาจศาลนะฮะ ก็ต้องเตือนเตือนกันเอาไว้นะครับนะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวคราวนะครับการครบรอบการเสียชีวิต จะเรียกว่าเสียชีวิตได้หรือเปล่าการหายตัวไปของวันเฉลิมนะครับนะฮะซึ่งก็เป็น บุคคลที่หายตัวไประหว่างที่ หนีภัยการเมืองไปอยู่ที่กัมพูชาคงจะจำได้นะครับที่ถามครบหนึ่งปีวันเฉลิมบี้ยอทอก็คือบี้กระทรวงยุติธรรมคลี่คดีถูกอุ้มหายตู่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ก็มีภาพกิจกรรมนะฮะของแอมเนสตี้ประเทศไทยนะครับกับ ร่วมกับกลุ่มพี่สาวของวันเฉลิมนะฮะ วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ซึ่งก็เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองแล้วก็มีข่าวกล่าวว่าถูกอุ้มหายขึ้นรถตู้จากนั้นก็ไม่มีใครพบตัวอีกเลยจนกระทั่งปัจจุบันนะฮะก็มีการจัด งานรำลึกหนึ่งปีการจากการสูญหายของวันเฉลิมนะฮะ แล้วก็ยังมีประเด็นทางการเมืองนะครับสัมพันธ์บิ๊กตู่เพื่อไทยยันแน่นปึ๊กอสสสั่งฟ้องวิรัชคดีสนามฟุตซอลอันนี้ก็รวมมิตรนะครับสัมพันธ์บิ๊กตู่ ภูมิใจไทยยันแน่นปึ๊กพอทอนะครับไม่ใช่เพื่อไทยนะครับภูมิใจไทยนะครับเมื่อวานคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ออกมาย้ำถึงสัมพันธภาพนะฮะระหว่างภูมิใจไทยกับ นายกบิ๊กตู่นะฮะก็บอกว่าแน่นปึ๊กเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรนะฮะที่เป็นปัญหาค้างคาใจกัน กระแสข่าวที่บอกว่า นายกเตรียมที่จะปรับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นเก้าอี้ของคุณอนุทินเนี่ย คุณศักดิ์สยามบอกว่าต้องไปถามคนที่ปล่อยข่าวครับนายยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังแน่นปึ๊ก ส่วนอสสสั่งฟ้องวิรัชก็คืออัยการสูงสุดครับ มีข่าวมาออกออกมาเมื่อวานนี้ว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ อัยการสูงสุดก็มีความเห็นนะครับสั่งฟ้อง คุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับซึ่งเป็นประธานวิปรัฐบาลนะฮะแล้วก็ล่าสุดก็เป็นกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกห้านะฮะดูเหมือนจะเป็นรองประธานกรรมาธิการด้วยนะครับนะฮะก็เป็นกรรมาธิการร่วมกับคุณทัศนียา รัตนเศรษฐ์ซึ่งก็เป็น <coughs> ขออภัยนะครับ คุณทัศนียานี่ก็เป็นสสจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็เป็นภรรยาของคุณวิรัตด้วยนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ เดิมทีเนี่ยทางอัยการสูงสุดก็มีความเห็นสั่งฟ้องไปหนึ่งสำนวนก็เหลืออีกหกสำนวนนะฮะอันนี้เฉพาะสนามฟุตซอลนะครับโครงการก่อสร้างสนามฟุตซอลในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็รวมนะฮะ ความเห็นของอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องหลังจากคณะทำงานร่วมกันของทางปปชนะครับกับอัยการกับทางอัยการสูงสุดเนี่ย คณะทำงานก็มีความเห็นนะครับในการที่จะให้มีการสั่งฟ้องนะฮะอัยการสูงสุดก็มีความเห็นตามคณะทำงานนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เห็นบอกว่าจะมีการรวม เจ็ดสำนวนเนี่ยเข้าเป็นสำนวนเดียวกันนะฮะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับนับจากนี้ไปถ้าเกิดว่าการส่งสำนวนฟ้องนะฮะ ทางศาลได้รับประทับรับฟ้องไว้เรียบร้อยนะครับคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับก็ต้องยุติการทำหน้าที่ของสสนะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงสสของนครราชสีมาอีกสองคนนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือคุณทัศนียาอีกคนนึงก็เป็นสสซึ่งเป็นน้องสาวของคุณทัศนียานะฮะ เนี่ยฮะก็มีสสอยู่สามคนนะครับก็ถือว่าเป็นสสสำคัญของจังหวัดนครราชสีมานะฮะ อันนี้ของ เอ่อทาง ข่าวสดนะฮะส่วนทาง เดลินิวส์นะครับค่ายสีบานเย็นนะฮะข่าวนำ ลุงพลรอดนอนคุกได้ประกันนะฮะแม่น้องชมพู่ผวาหนักนะฮะ ศาล เอ่อกำหนดเงื่อนไข ผู้ต้องหานะฮะ เอ่อก็คือลุงพลนี่แหละนะฮะก็มีการกำหนดเงื่อนไขดูมันจะห้าข้อเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือห้ามหลบหนี ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยาน ห้ามไป เกี่ยวข้องครับห้ามไปข่มขู่พยานห้ามไปยุ่งเหยิงกับ พยานหลักฐานต่างๆนะครับห้ามเดินทางออกนอกประเทศยกเว้นจะได้รับอนุญาตจากศาลนะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงห้ามไป สร้างปัญหาอื่นๆนะฮะแล้วก็มีการมอบหมายทางผู้ใหญ่บ้านนะคนหนึ่งเนี่ยในกกอกนี่แหละนะครับเป็นคนที่ควบคุมดูแลลุงพลอีกต่อหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นข่าวนำนะฮะ แล้วก็ยังมีข่าวประกอบครับสธสธก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับคิกออฟ เจ็ดมิถุนายน ไม่เลื่อนชัวร์นะครับฉีดวัคซีนทั่วไทยนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวนะครับกกก็คือ กรรมกรรมการนะครับกมธก็คือ กรรมาธิการ ของสภานะครับกกกทมงบป่วนนะครับ วิ่งชิงเก้าอี้ นะฮะวิ่งชิงเก้าอี้ฝุ่นตลบนะฮะ คำว่าวิ่งชิงเก้าอี้ฝุ่นตลบก็น่าจะมาจากการประชุมเมื่อวานนี้เพื่อเลือกประธานและรองประธานรวมทั้งตำแหน่งสำคัญอื่นๆนะครับเดิมทีเนี่ยเพื่อไทยก็อ้างบอกว่าธรรมเนียมปฏิบัติโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะ รองประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยก็มักคือคือประธานก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รองเนี่ยก็จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แต่ว่ารองคนที่สองเนี่ยปกติก็จะเป็นตัวแทนจากพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสมากที่สุดในสภา ซึ่งในยุคสมัยปัจจุบันก็คือเพื่อไทยนะฮะเพื่อไทยก็จอง รองประธาน คนที่สองแต่ว่าสุดท้ายทางพลังประชารัฐทางรัฐบาลไม่ยอมนะครับเมื่อวานนี้สุดท้ายคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเนี่ยก็ได้เป็นรองประธานแต่ว่าเป็นรองคนสุดท้ายเลยครับเป็นรองคนที่หกนะฮะก็เลยกลายเป็นประเด็นที่บอกว่าฝุ่นตลบนะฮะชิงเก้าอี้กันนะครับแล้วก็ยังมีข่าวคราวไฟเขียวนะฮะ ไฟเขียวเอ่อ ไฟเขียวทั่วไทยนะครับไม่ต้องไม่ต้องกักตัวนะฮะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะฮะก็คือการเริ่มต้นนะครับสำหรับ การที่จะเปิดจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำร่องนะครับซึ่งก็กำหนดไว้หนึ่งกรกฎาคมนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น ภาพใหญ่นะครับบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์นะครับก็เอากัน สักสองสามฉบับก่อนก็แล้วกันนะครับท่านฟังครับ เราเหลือเวลาประมาณสักเก้านาทีนะครับไปดูในแง่ของรายละเอียดเรื่องวัคซีนนะฮะ เรื่องวัคซีนเพราะอย่างที่ทราบกันก็คือจะ kick off เนี่ยเริ่มดีเดย์คือเริ่มฉีดอะพูดง่ายๆนะครับ เริ่มฉีดวัคซีนนะครับซึ่งก็รวมทั้งกลุ่มสำคัญก็คือกลุ่มอายุหกสิบปีขึ้นไปและก็ กลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงนะฮะที่ไปลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมเอาไว้นะฮะ เมื่อวานนี้นอกเหนือจากคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับจะไปรับมอบแอสตราเซเนกานะครับสองล้านสี่หมื่นโดส นะฮะ ซึ่งก็เตรียมที่จะกระจายนะฮะในเข้าใจว่าวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ต้องกระจายไป สิบหกจังหวัดที่เหลือใช่ไหมครับสิบหกจังหวัดที่เหลือที่ยังไม่ได้รับการกระจายไป ในช่วงล็อตแรกก่อนหน้านี้ที่ส่งไปห้าสิบแปดจังหวัดนะฮะแล้วก็ห้าสิบแปดจังหวัดก็เข้าใจคงจะกระจายล็อตที่สองไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ไปจังหวัด สามพันหกร้อย แล้วก็กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายจังหวัดเนี่ยก็ต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปนะฮะเนื่องจากว่าได้รับการจัดสรรเนี่ยน้อยมันไม่เท่ากับจำนวนคนที่ไปลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมนะฮะก็เลยอาจจะเกรงว่ามันจะมีเขตโกลาหลวุ่นวายความไม่พอใจของประชาชนนะครับเพราะว่าถ้าได้ สามพันหกร้อย โดสเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะมีซิโนแวค แต่ว่าคนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลตอนที่ มีการพูดถึงเรื่องของการให้ลงทะเบียนนะฮะผ่านระบบหมอพร้อมเนี่ยก็ พูดในทำนองที่บอกว่าจะได้รับการฉีดแอสตราเซเนกานะฮะเพราะว่าอายุเกินหกสิบนะเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีซิโนแวคไปด้วยเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า เอาซิโนแวคซิโนแวคเลยไปฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะสร้างความไม่พอใจเพราะว่าซิโนแวคเนี่ยมันก็มีเรื่องราวข่าวคราวนะครับ เอ่อเรื่องผลข้างเคียงนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องย้ำนะครับว่าทางองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ให้การรับรองซิโนแวคไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ให้การรับรองแต่ว่าล่าสุดรับรองไปเรียบร้อยนะครับทั้งซิโนแวคแล้วก็ซิโนฟาร์มของจีนเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกไปเรียบร้อย เมื่อวานคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะ ก็บอกว่า เมื่อ กระทรวงสาธารณสุขได้รับมอบวัคซีนแอสตราเซเนกาอีกหนึ่งล้านแปดแสนโดสเมื่อเช้าวานนี้นะครับ ก็จะทำให้ยอดของแอสตราเซเนกานะครับที่ทางรัฐบาลได้รับแล้วเนี่ยสองล้านสี่หมื่นโดสก็คือรวมกับ สองแสนสี่หมื่นโดสที่ได้รับมอบก่อนหน้านี้แล้วก็กระจายไปห้าสิบแปดจังหวัดคงจะจำได้นะครับจังหวัดละ สามพันหกร้อย รวมแล้วตอนนี้ก็สองล้านสี่หมื่นโดสก็จะเร่งกระจายไปยังจังหวัดต่างๆด้วยนะครับสำหรับล็อตที่ได้รับมอบใหม่เนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนโดสที่ว่านี้นะฮะ คุณหมอโอภาสยังบอกด้วยว่านอกจากนี้ยังมีซิโนแวคนะฮะอีกหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะฮะทำให้วัคซีนณขณะนี้นะครับ ที่จะเตรียมฉีดในวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยก็มีแล้วสามล้านห้าแสนสี่หมื่นโดสอันนี้รวมสองยี่ห้อนะครับสามล้านห้าแสนสี่หมื่นโดส
ซึ่งจะกระจายไปยังจังหวัดต่างๆนะฮะแล้วในสัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายนเดือนนี้สัปดาห์ที่สามจะมีวัคซีนอีกอย่างน้อย แปดแสนสี่หมื่น โดสนะฮะ และสัปดาห์ที่สี่ก็จะมีวัคซีนอีก สองล้านห้าแสนแปดหมื่น โดส ซึ่งเท่ากับว่า สิ้นเดือนกันสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ย ถ้านับรวมกับการฉีดวัคซีนนะครับที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะฮะ ก็จะทำให้จำนวนประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนณตัวเลขสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบล้านโดสนะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นคำแจกแจงจากคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ฮะ ก็เท่ากับว่าเดือนมิถุนายนมันอาจจะฉุกละหุกเล็กน้อยวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่แหละนะฮะ แต่ว่าถ้าส่งวัคซีนที่ได้รับใหม่มาหนึ่งล้านแปดแสนโดสนะฮะแล้วกระจายไปพอนะฮะกับความต้องการของประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมไว้มันก็อาจจะมีปัญหาน้อยหน่อยนะฮะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยทางรัฐบาลนะฮะ ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีการอธิบายแจกแจงนะถ้าในกรณีที่ยอดของวัคซีนแอสตร้าเซเนกาส่งไปวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าที่ไปลงทะเบียนไว้ก็คือต้องอธิบายพูดความจริงนะฮะก็เข้าใจว่าประชาชนโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังนะฮะเพราะว่าการผลิตของ วัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยของบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ในประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นการผลิตครั้งแรกนะฮะมันก็จะต้อง ขลุกขลักนะฮะมันก็จะต้องมีการตรวจสอบ คุณภาพอะไรเนี่ยพอสมควรครับเพราะฉะนั้นมันจะเป๊ะๆเลยเนี่ยมันก็คงจะยากอยู่นะฮะ ซึ่งประชาชนโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่ก็เข้าใจนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะได้รับคำอธิบายที่ชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะที่จะอธิบายทำความเข้าใจกับประชาชนนะฮะ เมื่อวานนี้ยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ รายนะครับ มาจากผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจากระบบเฝ้าระวังเนี่ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง แล้วก็มาจากเรือนจำและ ที่คุมขังอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคนตายไปสามสิบเอ็ดรายนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ ขณะที่วัคซีนนะครับวัคซีนของประเทศไทย เมื่อวานนับถึงเมื่อวานตัวเลขสามมิถุนายนนะครับฉีดไปแล้ว สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบหก โดสนะฮะ ก็อยู่อันดับที่ห้าของอาเซียนนะฮะรองจากสิงคโปร์กัมพูชาฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียนะฮะ นี่ฮะก็ของไทยก็อยู่ที่อันดับที่ห้านะฮะ อาเซียนเนี่ยฉีดไปแล้ว ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านโดสนะฮะ ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้านโดสอันนี้ก็คือวัคซีนของไทยก็ตั้งเป้าเอาไว้นะครับบอกว่าภายใน ระยะเวลาไม่นานนับจากนี้ไปไทยก็จะขึ้นไปอยู่ในลำดับที่สองนะฮะของอาเซียนนะฮะเป็นรองเฉพาะอินโดนีเซียนะฮะอ่ะนี่ก็ถือได้ว่า เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนนะฮะ เอ่อเรื่องของลุงพลนะครับเรื่องของลุงพลนะฮะชัยชัยพล ชัยวนวิภานะครับลุงพลเนี่ย ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุญาตให้มีการประกันตัวชั่วคราวนะครับมีเงื่อนไขห้าข้อครับเราฟังครับ ก็คือหนึ่งนะฮะห้าม หลบหนีสองห้ามข่มขู่พยาน สามห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะฮะ สี่นะเมื่อสักครู่ที่สามนะครับสี่ห้ามไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นและห้านะครับห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล แล้วก็มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะฮะเป็นผู้กำกับดูแลนะฮะ สุดท้ายเนี่ยยื่นประกันตัวก็วางวงเงินไป หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งศาลก็กำหนดเงื่อนไขนะครับบอกว่าถ้าฝ่าฝืนนะฮะไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกยึดยึดเงินนะครับที่วางค้ำประกันเอาไว้เนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะฮะแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคดีลุงพลเนี่ยครับท่านฟังครับ เดี๋ยวต้องติดตามนะฮะเพราะว่าการ พิสูจน์นะฮะการพิสูจน์ เพื่อที่จะให้กระบวนการนะครับในการที่จะมัดตัวลุงพลในกรณีที่เป็น ผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะครับตามสำนวนคดีของทางตำรวจเนี่ย เขาจะใช้ วิทยาการใหม่นะฮะเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบใหม่นะครับที่เขาจะว่ายังไม่เคยใช้ในประเทศไทยนะครับก็คือแสงซินโครตรอนนะฮะแสงซินโครตรอนเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีระดับโลก จะนำมาใช้ในคดีนี้แหละเพราะว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์นะฮะแล้วก็พยานวัตถุเนี่ยมันก็มีค่อนข้างน้อยนะก็เหลืออะไรนะรองเท้าแตะของน้องชมพู่ใช่ไหมของเล่นนะเป็นรถ แมคโครนะฮะแล้วก็ยังมีเส้นผมของน้องชมพู่อีกสามเส้นที่บอกว่าถูกหั่นด้วยของมีคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพยานหลักฐานมันมันมีน้อยมากนะฮะ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีนะฮะเทคโนโลยีนี้นะครับก็คือแสงซินโครตรอนซึ่งเคยใช้คลี่คลายคดีในประเทศญี่ปุ่นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะฮะ แสงที่ว่านี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนซึ่งเป็นองค์การมหาชนนะฮะต้องรอดูนะครับเพราะว่านี่เป็นการใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาการใหม่ๆเข้ามาตรวจสอบนะครับสำหรับคดีฆาตกรรมในบ้านเรานะฮะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวคราวต่างๆที่นำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ครับผมประจักษ์ มะวงษ์สาและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันเช้าวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
รายการข่าวเข้มสุดสัปดาห์ ครบรถทุกเรื่องข่าวโดยประจักษ์มะวงศา
สนับสนุนโดย ถั่งเช่าคอดี้ไทยโฉมใหม่ เพราะคุณคือคนสำคัญ เราจึงไม่หยุดวิจัยและพัฒนา โทร ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน พี แอนด์ เอฟ และบูธและ เอ เนออส สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
ถึงเวลาเศรษฐกิจเอเชียฟื้นตัว ถึงเวลาลงทุนสู้ดอกเบี้ยต่ำกับกองทุน